สวัสดีทุกคนนะครับ มาแล้วนะครับผมนะครับ Project BloodStrike นะครับเกมที่หลายๆคน เฝ้ารอรวมถึงตัวผมด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้ผมได้ไปเจอคอมเมนต์หนึ่งมานะครับบอกว่าให้ผมเนี่ยกลับมาเล่นได้แล้วนะครับเกมมันเปิดแล้วนะกลับมาแนะนำวิธีการเล่นหน่อยหรืออะไรอย่างนี้ ผมก็จะขอบอกว่าตอนนี้นะว่าผมไม่สามารถไปสอนใครเล่นได้หรอกนะผมเองก็ไม่ได้เก่งอะไรเนาะ แต่ว่าตอนนี้เลเวลผมยังน้อยอยู่เดี๋ยวผมค่อยๆเล่นสะสมประสบการณ์ใฝ่หาความรู้ไปสักหน่อยหนึ่งก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไง ถ้าเริ่มโอเคแล้วผมเริ่มพอจะมีเลเวลมีอะไรแล้วเนี่ยมันถึงจะสามารถนำมาอธิบายแล้วก็มาแนะนำคนดูได้เนาะ คลิปนี้ก็ขออนุญาตเป็นคลิป ออเดรฟไปก่อนออเดรฟไปก่อนให้คนดูได้ดูกันไปก่อนเนาะโอ้โหตรงนั้นมีคนว่ะวันนี้เรามาอยู่กันในตัวละครใหม่ของเกมนี้กันนะครับนะมีทั้งหมด2ตัวเนาะ ก็อันนี้ก็ เป็นหนึ่งใน นี้ ชื่อว่าบลาดนะครับผมบลาด ก็เป็นสายเจาะทะลวงนะ skill ulti คือ ยิงแล้วสามารถเจาะทะลุกำแพงได้เนาะ
Enemy hit.
ส่วน passive ก็คือนะครับผมอย่างที่เห็นเลยครับ
Reloading. A second.
passive ก็จะเป็นอย่างที่เห็นนี่เลยนะครับนะ ก็คือว่าเวลาเรายิงใส่ศัตรูเนี่ยมันจะ ตัวเราจะสามารถมองเห็นศัตรูทะลุได้นะครับ ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง
Using bandage.
ปั๊มยาก่อน ปืนก็ยังเป็นปืนสกาอยู่เลย
Using bandage.
ขอจะปั๊มยาก่อนครับ ต้องบอกกันเลยนะว่าเซิร์ฟเอเชียเนี่ยตอนนี้มันไม่เหมือนกับช่วง beta นะ ไม่มี bot แล้วนะ bot มีก็น้อยมากครับ มีผู้ใช้ snipe แต่ว่า bot มีไหมก็ยังมีแหละแต่น้อยมาก
Enemy hit. Taking hits.
อุ้ย
I need help. Reloading.
ไอ้เชี่ยแล้ว
Second.
โอ้ย
Using first aid kit.
เหมือนได้ยินเสียงเท้าใกล้ๆแล้ววะ ผมได้ยินเสียงเท้าอุ้ย
Taking hits. I need help.
ถอยก่อน โอ้เจ็ตซะด้วย
Enemy hit.
เอ้า
Taking hits. I need help.
ไม่มีกระสุนเหมือนกันเลยไอทิศ ปากกาผมว่ามันดีดไปนะส่วนตัวปืนแรงจริงครับ damage มันดีแต่ปืนมันดีดจัดเลยอะ ผมว่าเล่นยากต้องแต่งอะ ผมได้ยินเสียงฝีเท้า
Enemy hit. Reloading.
อุ้ยเกาะ แตก
A second. Graffiti bomb to go. Yo, I got one.
นี่ไง นี่ไง
Reloading. A second.
ตอนนี้เวอร์ชัน PC อ่ะมันยังไม่มานะผมเลยจำเป็นที่จะต้องเล่นใน EMU เนาะเผื่อบางคนแบบว่า แคลงใจนะครับ ก็ขออภัยด้วยละกันสำหรับคนที่แคลงใจ ข้างหน้ามีการปะทะกัน ทิศ158
Enemy hit. Reloading. A second. Graffiti bomb to go. The whole team wiped.
จะซุ่มโป่งมาตุ๋ยเขา
Reloading. A second. Taking hits. I need help. I'm down, but I'm not finished.
โอ้โห ตายว่ะ โอ้
Hold on.
ไอ้เหี้ย
The fight is not over.
แม่งทำแสบ โอ้ยพก ไม่มีกระสุนเลย
Yo, I got one.
เอ้า
Taking hits. I need help. Graffiti bomb to go. Reloading. A second. Taking hits. I need help. Reloading. A second. Graffiti bomb to go. Reloading.
มีเสียง สไนขวามือเรา
A second.
ผมได้ยินเสียงสไนจากแถวๆนี้ นี่ไง เจอละ
Taking fire. They want to throw hands? I got their whole team wiped. Reloading. A second.
Airdrop incoming.
Taking fire. They want to throw hands? Reloading. A second. Using bandage.
The safe zone is shifting.
Enemy hit.
โอ้โห เงย ไอ้เชี่ยนี่อีกแล้ว ตัวเดิมเลยทุกคน โอ้โหไม่โดนเลย
Enemy hit. Graffiti bomb to go.
โดนไหมน่ะเอ้าตาย
Oh, I got one. Taking fire. They want to throw hands?
เยอะสองตัว
The safe zone is shifting.
Watch out for a grenade. Reloading. A second.
โอ้โห
Enemy hit. Taking fire. They want to throw hands? Reloading. A second.
เดี๋ยวมาอีกแล้ว
Graffiti bomb to go.
โอ้โห เอ้ายังเกิดได้อยู่
The safe zone has been redefined. The safe zone is shifting.
Enemy hit.
เหี้ยเอ้ยสกา
Taking hits.
ปืนโคตรดิบเลย
I need help. Reloading. A second. Graffiti bomb to go.
อุ้ยไม่โดน
Reloading. A second.
The safe zone has been redefined.
ตัวนึงแม่งอยู่ไหนวะ
Taking hits. I need help. I got the whole team wiped.
โอ้โห 1-1แล้ว ปืนมันเป็นปืนสกา ไอตัวเดิมอีกแก โอ้11 คิว 3,097 damage